เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเอ่อ Computer Repair Shop part ที่เจ็ดนะฮะเราได้เดินทางมาถึง part ที่เจ็ดแล้ว ก็ไม่รู้ว่า part นี้จะมีอะไรหรือเปล่ามันเหมือนเกมมันก็จะ อาจจะจบลงใน part นี้ part สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะ เอออ่ะเดี๋ยวเปิดร้านนี้ก่อน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะฮะเพราะว่าทุกอย่างที่เราเล่นมันเหมือนจะ ตันหมดแล้วฮะไอ้พวกแฮกเกอร์ต่างๆเราก็แฮกมาให้คุณผู้ชมดูหมดแล้วนะไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือธนาคารหรืออะไรต่างๆนานาที่เราทำได้ แล้วก็เหมือนเอ่อผมจะพอเข้าใจแล้วว่าไอ้อันนั้นมันคืออะไรนะไอ้ไวรัส generator เนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบว่าให้เราเอ่อ ซื้อ ไม่สิผู้ผิดมันเหมือนกับว่าเป็นการมันจะมีออเดอร์เนี่ยสั่งเข้ามาว่ามันจะต้องการไวรัส ไปทำอะไรบ้างนะฮะ มันก็จะมีการประเมินราคาไวรัสตัวนั้นๆให้กับเราเราก็ต้องทำการไปเอาไวรัสนั้นจากคอมของลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยเอาไปขาย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะตามที่เข้าใจและน่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วล่ะมาเรามา ดูกันต่อเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดี โอ้โห นี่ยังไม่ได้ อะไร งั้นแงะเลยเหรอเนี่ย มาเอามาเอาเข้ามาอีกดิ เอ่อเครื่องนี้ทำอะไรเนี่ย คอมเปิดไม่ติดต้องการ เอช ดี ด้วยอืม อืม อ่ะ นี่แหละ เครื่องนี้ก่อนเลยที่จะได้รับการซ่อมจากเรา เสียบไป ปึ๊บ แล้วก็เครื่องนี้ ยังไม่เสร็จสิ้น เอาไม่มีเมนบอร์ดหรอเครื่องนี้โอ้โหต้องสั่งอีกเมนบอร์ดกับ เอช เอส ดี นะเพราะว่าเครื่องนั้นมันต้องการ เอช เอส ดี อ่าแล้วก็ตัวท็อปไปเลยนะไม่สนหรอก ฮะ ใช่ปะเนี่ยอันนี้เมนบอร์ดโอ้เมนบอร์ดตัวละแปดร้อยด้วยเหรอวะแล้วว่ามัน จะถูกกว่านี้ ไม่เป็นไรเงินเรามีเยอะแยะฮะ อย่าไปอะไรกันนั้นเลยโอ้กลับหัวด้วยอะไรเนี่ย ต้องการอะไรบ้างนะ Winamp กับระบบปฏิบัติการใช่ไหม จัดให้วัยรุ่นมีรูปเหรอ โอ้โห โอ้โห คอมนี้ยังกรากอ่า Winamp โอ้ยกลับหัว อืม แล้วก็ระบบปฏิบัติการ ฉันไม่สนหรอกฉันทำได้ ฉันไม่ซ่อมให้แกหรอก ไอ้หนุ่ม เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะกูแอบงงนิดๆเออ มา L C P R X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  L ห้า เอ่อ M เจ็ด F O M เจ็ด F O แล้วก็ ศูนย์ สาม Y R อ่า เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ฉันเก่งอะดิ เฮ้ย ทำได้ยังไงกัน การวินแอมแล้วก็ระบบปฏิบัติการแค่นั้น แค่นั้นเอง เอ้ย ปิดคอมด้วยเออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วชิวๆ กลับหัวอย่างนั้นเหรอ ฮ่า เป็นไงผมบอกแล้วผมมันแบบ expert สุดๆในการซ่อมคอมไปแล้วแม้แต่คอมมันกลับหัวผมก็ยังสามารถซ่อมได้ ขิงก่อนทีหนึ่งเอ้ยหลบดิ อ่ะเอานี่มา นี่มีเมนบอร์ดตัวนี้ เปิดกล่อง อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่าเมนบอร์ด ใส่ไป แล้วก็อันนี้ นี่จัดตัวท็อปไปเลยไอ้หนุ่มอันนี้ทำอะไรบ้างนะ เอ่อ H S O เล่นเกมด้วยเหรอ เล่นเกมด้วยต้องจัดแรมมั้งหน่อยแล้วเอ้ยต้องจัดการ์ดจอให้สักอันแล้วกันนะ แรมเอาไว้ก่อน อืม อืม เอากล่องไปทิ้ง อืม การ์ดจอเอานี้เลย ไม่ต้องไปซื้อ อ่าวางก่อนดิ แล้วก็นี้ อ่าอันนี้มาวางลงอื่นดิเกะกะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหพี่บอกเลยน้อง เกมที่น้องจะเล่นน่ะ ผมจำได้เกมนั้นมันน่าจะใช้สเปคค่อนข้างที่จะสูง ผมว่าเอ้าเฮ้ย อ๋อเปิดไม่ติดด้วยเหรอ <laughs> โธ่กูก็รีบไป เปิดไม่ติดด้วยนี่เอง อ่ะ นี่เครื่องนี้มันใกล้จะซ่อมเสร็จแล้ว รอหน่อยรอหน่อย ไม่เปิดทีดังบึ้บเลยเมื่อกี้นึกว่าไฟช็อต จะไป เป็นอะไรพังเหรอลูกอืม เออเราไม่รู้ด้วยนะว่าว่าไอ้การ์ดจอเนี่ยมันพังหรือเปล่า แต่เราไม่สนใจหรอก ก็เราจะขายอะนะ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อือหือหนึ่งพันเป็นไปว่าได้มันบอก ห้าร้อยห้าร้อยนี่ว่าแพงแล้ว ห้าร้อยก็ห้าร้อย พังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขายขายไปเถอะ เออถ้าเราขายเอาของพังมาขายเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ่วะผมว่ามันต้องจะต้องมีรีวิวที่แบบว่าห่วยแตกอะ แบบว่าไอ้ร้านหานี่มันเอาของพังมาขายให้กู ปึ๊บเอ้ยอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนไปให้มันนี่หว่าเราจะซ่อมทำไมวะ ใช่ไหม การ์ดจอ เออ คอมบิวนี่ดูดิมีอะไรโอ้ มันไม่มีอะไรให้กูทำเลยวะ คอมเขาต้องการเมนบอร์ดลง เอ่อ ไอ้นั่น ตัวบีบไฟล์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ อืม จึ๊บ จึ๊บนี่แล้วก็ อะไรอีก บีนอัดเอ้าอ๋อมันเครื่องนู้นนี่ที่ใช้เกมสเปคสูงบีนอัดมันไม่สูง คนละเครื่องคนละเครื่องจำผิด แล้วก็เอ่อ ระบบปฏิบัติการนี่ไหม จัดให้เลย ระบบปฏิบัติการ อืม สี่ ซี เอ็กซ์ จี หนึ่ง เอ็ม บี เก้า วาย แซด เอ็ม ซี ซี หนึ่ง อาร์ ที เรียบร้อยแล้วก็ benchmarker ให้เขาก่อน ได้ ปึ๊บระหว่างรอเราก็มาซ่อมเครื่องนี้ อ่า จัดไปเลยหนู เยี่ยม ปึ๊บปึ๊บโอ้โห อ่าพังใช่ไหมเท่าไหร่ แปดพันสี่เนี่ยผมว่าเหลือๆแหละเกมนั้นมันเป็นเหมือน ไอ้นั่นอะอะไรวะ มันคือเกมแล้วไอ้ตัวแดงๆอะ ที่มันหาว่าใครเป็นฆาตกรอะจำชื่อไม่ได้ละ อยู่ไหนเกมเมื่อกี้ นี่เนี่ยเนี่ย สองพันหนึ่งเอง ใช่ไหมบินอัดใช่ไหมเนี่ย เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปส่งเอ้ย เออถูกแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อ่ะ คงไม่มีอะไรผิดพลาดนะเหมือนมันจะลืมอะไรบางอย่างหมดแต่ขี้เกียจเช็คอะ คือแบบรวยแล้วไงมันเลยไม่ค่อยแคร์เงินอะไรพวกนี้หรอก เรามาระดับเสียแล้วเอ้ยเกือบ เอาไปใส่ผิด นี่ไม่ผิดไม่พลาดอะไรหรอก อะไรวะเนี่ยโอ้กูนึกว่าแมวตอนแรกหล่นได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น มา ไอ้รูปรอไอ้รูปเรือนี่ โอ้ยไม่มีอะไรขายเลยนี่ ม เจ็บไปวัยรุ่น ว่ายังไงวัยรุ่น อ่า เอ้ยเอ้ย สาดเสียไปเลย อ๋อทำความสะอาดคอมด้วยเหรอ เยอะนะเนี่ยหมอนี่กูว่าน่าจะได้เงินหลายบาทแหละจากคอมมันอ่ะ อืมต้องใส่รหัสด้วยนะคอมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ให้น้องรอแป๊บมึง เออแล้วทำไมเราคอมไอคอมที่มันผ่านมาเราไม่เข้าไปเช็คไอไวรัส generator วะ แม่เว้ย มันอาจจะแบบว่า มีอะไรก็ได้นะเว้ย ปึ๊บ password you suck me and I love you you suck me and I love you ไม่เกี่ยวนะกูพูดเองเอ้า โอ้โหมันเป็นพิมพ์ใหญ่ว่าได้เหรอ หรืออะไร you suck me เออเหอพิมพ์ใหญ่ก็ไม่ได้อะคอมไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่นะ ปึ๊บ เน่เน่ A B C โอ้ บ่มีอหยังเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ overclock ให้น้องก่อนก็ได้ครับเพราะว่าคอมน้องจะได้แรงๆเล่นเกมได้ สองร้อยห้าสิบ อันนี้สักแปดสิบเลย ประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมเอา fail หาพี่มือ จัดไปจ่ายตังค์ได้ จะ fail กี่รอบพี่ก็จ่ายได้น้อง อือหือ นี่มันแบบว่ามีโอกาสสำเร็จต้อง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่ผ่านให้กูได้เลย ฮะ ต้องได้อะรอบเนี้ย เตรียมตั้งยี่สิบ สี่สิบแล้วล่ะเออ พี่บอกเลยน้อง แอปแอป เอาอะไรนะ นี่เหรอเอาไปเลย แล้วก็เกมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็คให้ที่หลังเอ่ออัปเดต driver แล้วก็ระบบปฏิบัติการ นี่เอาพวกนี้ก่อน อ่า เรียบร้อยครับอันนี้ ต่อไป ระบบปฏิบัติการ ตืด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  อะไร อ๋อ S D G ทู ศูนย์ D E Z S G Y Z A C หนึ่ง R โอ้โหพิมพ์ก็อย่างเร็วอ่ะเริ่มเซียนแล้วเริ่มเซียน อ่ะต่อไปเกมใช่ไหม เกมเดี๋ยวดูก่อนดิว่าเอาไปดูเราไปดูก่อนเลย เกมแฟนตาสติกอะไรนั่นน่ะใช่ปะ อ่า First Fantasy เนี่ย Final เขามีแต่ Final นะอันนี้ First <laughs> พยายามจะกลับคำให้มันตรงข้ามที่สุด เกมวิกิ อ่า ห้าพันห้า ดูดิว่า เดี๋ยวเราจะ benchmarker ก่อน อ่า benchmark มา ดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ อ่ะ แต่ระหว่างรอ เราไปดูดิ ว่าไอ้ deep web เนี่ย เราซื้อกุญแจเพิ่มก่อนดีกว่า มี ห้าสิบห้าใช่ไหม ซื้อไปเลย อืม อืม นี่สิบสอง มันบอกว่ามันประเมิน ประเมิน เอ่อ ประมาณราคาไวรัส ที่แบบว่า ที่คุณจะจัดการกับมันอะ สิบสอง บาท เอ่อ ออเดอร์ คุณไม่มีออเดอร์ใดๆ คุณไม่ได้รับออเดอร์ใดๆเลย ไม่มีคำสั่งใดๆ แต่ว่ามัน มันน่าจะได้หรือเปล่าวะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ย เก้าพันสี่ มึงเล่นได้ทุกเกมแหละ กูบอกเลย บวกกับ overclock ไปให้ด้วย แล้วก็ ก็บอกแล้วว่าเราเซียนไง หุ้ย มียี่สิบแล้วเหรอ ทำไงวะ ซื้ออะไรได้ หุ้ย มีอัปเกรดแฟลชไดรฟ์ด้วย ไอ้ มันต้องยี่สิบเว้ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอ่อ ปึ๊บ มันต้องทำยังไงอันเนี้ย อันนี้ก็คือ มันต้องพิมพ์อะไรนะ ตรงนี้พิมพ์อะไรนะ นี่ปะเออ แล้วก็พิมพ์ชื่อไวรัสไป inject ตะแม่ อ่า ปึ๊บ แล้วก็เว้นวรรค เจ็ดศูนย์สามห้าห้าเก้าสี่สี่หกศูนย์ ชื่อมันเหมือนมันซ้ำตลอดเลยนะเว้ย มันไม่น่าจะใช่นะ แต่ว่าถ้าเราใส่คำสั่งไปมันก็จะทำให้ทุกครั้ง แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ มันไอชื่อไวรัสตรงนี้มันเหมือนมันมันซ้ำมาหลายอันแล้วอ่ะ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ ถ้ามันซ้ำกันนะ ส่วนไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็คงขึ้นเรื่อยๆแหละ ที่ในเมื่อที่เราซ่อมคอมอะนะ ใช่ไหม อ่า ไวรัส development ตัวจัดการไวรัส ปุ๊บ เราต้องมาอัปเกรดตรงนี้ อัปเกรดแฟลชไดรฟ์มันจะทำอะไร แฟลชไดรฟ์ของคุณ อุ้ย มันมองไม่เห็นวะ อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วพอดี เดี๋ยวขอดูก่อนคุณผู้ชม เออ มันจะ copy copy ตัวมันเอง ไปในแฟลชไดรฟ์และก็จะ reproduce เหมือนว่ามันก็จะ เอ่อ กลับมาผลิต ผลิต เอ่อ ไอตัว ตัวเนี้ย อีกครั้งใน ใน ในนั้น ในแฟลชไดรฟ์ แล้วก็อันนี้ล่ะ มันจะป้องกันตัวมันเอง จากไวรัสโฮสต์หรืออะไร เออ ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจพวกตัวอัปเดตนี้เท่าไหร่หรอก Data loss private data on forum ผมคิดว่าถ้าเราอัปเกรดพวกนี้ไปเนี่ย การทำงานของ ของ ของเราในการซ่อมคอมเนี่ย ในเรื่องใน ในส่วนของไวรัสเนี่ย มันน่าจะ ดีขึ้นปะอืม อ่ะ ไม่เป็นอุ๊ยเอาเอาเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> อืมน้อง ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่ามันมีอะไรแบบนี้เฮ้ยคนนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ มันใส่หน้ากากเหรอวะ เชี่ยหลอนจัด เจอคนเดิม นี่สควอช โอ้ยนี่หน้ามันหื่นกามเฮ้ยใช่โจปะเนี่ยไม่ใช่ดิโจมันนั่งซ่อมคอมให้เราอยู่ใช่ไหมโจมันเลิกดูหนังโป๊มันทำงานทำการแล้ว <laughs> ไอ้ใครไม่รู้ไอ้โจคือใครไปดู อี พี แรกอะเดี๋ยวก็รู้ไง อืมน้องคนนี้สายใหญ่เลยมีอยู่ท่าเดียว โถเอ้ยไอ้โอ้ย เฮ้ย นี่มันฆาตกรนี่ นี่มัน ไมเคิลเมเยอร์ไม่ใช่ไมเคิลมันไม่อ้วนขนาดนี้เว้ยมัน ช่างแม่งใครก็ช่างเถอะ ผมบอกเลยนะ โจมันติดหนังโป๊ แต่มันเป็นคนดีแล้ว เราให้โอกาสมันทางสังคมหน่อย ต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ แค่ดูหนังโป๊เอง อืมหืมเออเราซ่อมครบเลยใช่ไหมเนี่ยคอมนี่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 กูในทะเลทลายเนี่ย โอเคมันไม่มีอะไรแล้ว เสร็จปุ๊บ มาไอ้น้อง ปาบโอ้ยสองพันกว่าบาทแล้วซ่อมพลาดมึง มีคอมมาซ่อมอีกแล้วมาแต่ด้วยความที่เราแบบว่า ร่ำรวยแล้วแล้วคิดว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้าย เพราะว่าเรื่องไวรัสนะมันคงอีกนานนะครับคุณผู้ชมกว่าแม่งจะแบบไปถึงจุดสิ้นสุดมันคงไม่มีอะไรมากหรอก ถ้างั้นเกมมันก็จะต้องแบบ ซ่อมวนลูปอย่างเงี้ยจนกว่าไอ ไอตัว ไวรัส generator มันครบอะผมว่ามันจะน่าเบื่อเอาคนดูก็จะเบื่อเอาด้วยเพราะว่าแบบวันๆแม่งก็ซ่อมแต่คอมเพื่อที่จะให้ผ่านตรงส่วนนั้น เออ จริงนะเว้ย เดี๋ยวดูดิมีอะไรให้กูเฮ้ย อันนี้มันคืออะไรวะ มันมีโต๊ะอาหารแล้วมันมีอีกอันนึงมันมีไม้ม็อบมีแบบว่า เอ้ยนี่มันรันนี่รันในโคนันคุงอะ ใช่ไหม เฮ้อมันทำอะไรวะมัน ออกเดทกับ ออกเดทกับรันเหรอ เอามานี่ เอากล้องมาดูดิกูจะไปถ่ายมัน มันอาจจะติด พลังงานบางอย่างก็เป็นได้ มันแอบหลอนๆนิดนึงนะ เนี่ย เออ เห็นไหมวะ อืม ตรงนี้ไม่มีใครไอ้ที่ถ้าติดมาในกล้องนี่แบบบันเทิงเลยอะ มันจะเข้าไปยังไงวะตรงตรงนั้นอะ ตรงร้านข้างๆเนี่ย เฮ้ยไม่เจอผู้สาวแล้วว่ะเราแม่งไปติดหื่นกามอ่ะเอาก็โดนเขาแทงตายเขาหายไปเลยว่ะ ไม่มีอีกแล้วผู้สาวของฉัน โอ้ย ไม่มีอะไรให้เราทำเลยวะนุ่มๆนุ่มๆเลยอ่ะ นี่ผู้สาวออกมาทะเลถลายแล้วนะ ไปร้านแมวนี่มีอะไรปะวะ ร้านแมวอยู่ข้างบน ไม่มีอะไรเลยวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ถ่ายรูปหน่อยแล้วจีบคนนี้ได้ไหม เออหมาหรือแมวมันถามอยู่ๆมันมาถามหมาหรือแมว มันมีหมาหรือไงเกมเนี้ย อือหือ มีอะไรบ้างอะ มันมีแต่ซื้อซื้อซื้อไม่มีอะไรแล้วอ่ะคุณผู้ชมอันเนี้ย อืมไปดีกว่า เฮ้ยโอ้โหกูนึกว่าผมใครเวนเอ้ย พากูหลอน ถ่ายรูปหน่อยน้อง ไม่ใช่ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ใช่ใช่ไหม มันไม่มีมันไม่เห็นหัวอ๋อมันน่าจะสะท้อนกับกระจกนี้แฟดอะ <laughs> กูก็ว่าไอ้ถ่ายถ่ายมันมีครึ่งตัวยิงดิเออ เฮ้ยแล้วอะไรเข้าไปในร้านกูน่ะ บ้านแมวกระเด็นไปยันนั่นเลยเหรอ เกิดจากไอ้คนชั่วพวกนั้น เปิดดูดิ อ๋อกูนึกว่าหุ่นยนต์พูดกับกูตกใจเลย ไปดีกว่าไม่มีอะไรทำละ ไปเอาคอมไปซ่อมแล้วกัน นุ่งหนานนุ่งหนาน เอ่อเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ คอมของฉันไม่ทำงานอีกแล้วโอเคได้เลย ฉันจะซ่อมให้ เอาอะซื้อเลยซื้อเลย อือหือ ซื้อแผ่นเกมไปเหรอแผ่นเกมแม่งขายออกยากมากเลย ด้วยความร่ำรวยของเราเราก็จะต้องเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจนะคนรวยเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าคนรวยมักจะรวยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านั่นแหละ เขาเงินไปต่อยอดธุรกิจไง อืม จัดมาเมนบอร์ดเอาเมนบอร์ดมาขาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเรามีเงินเราก็จะทำธุรกิจได้สบายขึ้น เพราะเรามีเงินทุน แล้วเราก็มีเงินเก็บเราจะไม่กลัวในการเสี่ยง ที่จะ ธุรกิจเราล้มเหลว อ่ามาต่อไป ไป โอ้โหแปดชิ้นน่ะเราก็ต้องยกเข้าบ้านแล้วนะ มันจะวางตรงไหนได้มั่งวะ ไอ้เชี่ยมันใหญ่นะเนี่ย เออเออตรงนี้แล้วกัน อืมกูต้องแบบเอากล่องมาปีนอะ บัตรซบ ต่อไปเราจะเอาอะไรมาขายต่อดีแล้วเราจะพอแค่นี้ไม่ได้เว้ย ซี พี ยู ไอ เจ็ด ไปเลย มันสั่งได้ทีละหกใช่ไหมพี่ก็จัดให้ได้ อ่า นี่ก็คือแบบว่า อีกส่วนหนึ่งใน งานของเรา ที่จะทำให้เราได้เงินเรามีโร robot ขับแล้วเรามี ซ่อมคอมแล้วเราก็ต้องมีขายอุปกรณ์คอมอยู่แล้วตามแบบ มาตรฐานทั่วไปของร้านซ่อมคอม มามาส่ง กูอยากรู้ดวงมันไปไหนวะตามได้ไหม ป้ามันก็ต้องเลี้ยวเข้านี่ชัวร์เออแล้วมันก็หายไปในหลืบนั้น โอ้โห ถ้ามันมาจากทางนู้นได้ไงวะมาจากทางนู้น เออบอกมันมาทางนู้นได้ไง มา คลอ ไอ เจ็ด เนี่ยตั้งนี่เลย เออ เดี๋ยวราคาเรามาตั้งที่หลัง ปึ๊บอือหือผมว่ามันยังมีน้อยเกินไปอะนะสำหรับคอ ไอ เจ็ด เนี่ยเดี๋ยวเราซื้อมาเพิ่มแล้วกันอีกสามอันแล้วก็มีแรมแรม แรมด้วยที่เราต้องซื้อ R ซี พี ยู สามอัน อันนี้ยังมีอยู่ยังมีขายอยู่อันนี้ เอช เอช ดี เอ่อ มาเอามาเอามาเอามา เออเราต้องมีขายให้ครบทุกอุปกรณ์หรอวะร้านเรามีเงินอยู่แปดหมื่นอะสบายสบาย เดี๋ยวเอาแรมวางไว้ข้างหลังนี้แล้วกันเฮ้ยอันนี้เอาออกไปได้ไหมร้านกูมาสะอาดละ เออตั้งนี่แหละ โอ้โห มันเกะกะไง พัดลมไม่เอาออก กูอยากจะเอาอีเปรตนี่ออกไปด้วยนะขายของไม่ค่อยจะได้เลยแม่ง ชักชาชีพหาย อืมโอ้โหร้านเรา สุดจะ perfect แล้วก็ อันนี้อีก ปึ๊บ แรมแรมซื้อแรมก่อน หกตัวแรม จัดไป เดี๋ยวรอมาส่ง ซ่อมคอมต่อ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอืม สบายบือสะดือโบ คอมเครื่องนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเห็นตั้งอยู่สักพักแล้ว ต้องการ เอช ดี เหรอ อืมเดี๋ยวสั่งให้แป๊บนึง ของกูไม่รู้มาส่งยังไง เอช ดี อ่ะจัดไปเราไม่เอาของที่ร้านเรามานะ เพราะว่า มันจะ เราจะต้องเอามา วางของหน่อย อืม เปิดไป แรม แรมตัวโหด แรมเนี่ยอาจจะต้องซื้อมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าแบบใช้พื้นที่ในการวางน้อยมาก <laughs> แรมนี่ชื่อเดียวกับ ช่องอะไร Dipperzz แต่เขียนไม่เหมือนกันเฉยๆแต่อ่านเหมือนกัน อืม สั่งแรมมาอีก เดี๋ยวเอานี้ให้ลูกค้าก่อน อ่า ต้องการฮาร์ดดิสก์เหรอ เปิบ เปิบ ทำความสะอาดด้วยอ่าเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปได้เลย อ่า ส่วนมึง ซ่อมนี่ต่อ จึ๊บ โอ้ร้านเราชิวๆละ คอมเดี๋ยวช่างแม่งกูสั่งของก่อน คอมพวกนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากนะ โอ้โหกิจการรุ่งเรืองสุดๆแล้วจริงเงินทุนกูก็แทบจะหมดแล้วนะ เหลืออยู่หกหมื่นเก้าละ <laughs> จากเกือบแสนอะ เอาละแกไม่มีอะไรทำแล้วไอ้หนุ่ม มันต้องมีดิ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลย ทำอะไรมั่ง โอ้ยคอมเครื่องนี้มันมีไวรัสนี่หว่า เอา Word ใช่ไหม Skyrim โอ้ยง่วงง่วงง่วง เอา Word ไปก่อน Microsoft Word Microsoft Word นี่ Microsoft Word นี่ อ๋อแล้วก็มันมันเป็นอะไรนะที่เป็นโฟลเดอร์ขึ้นอย่างนั้นอะ ไวรัสตัวไหนกันเชียว อ่ะ คุณต้องการรีอ๋อต้อง repair โอ เอส เดี๋ยวเดี๋ยว repair ให้แป๊บนึง อ่ะเอาแรมเข้ามาวางก่อนไปเราไปนอนก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้ดูดิว่าแม่ง เรายังไม่ได้ตั้งราคาขายของเลยเราจะต้องแบบตั้งราคาสมบูรณ์แบบด้วย กูรวยขนาดนี้กูต้องมารอโรงแรมสมซ้อดูหนู ห่วยแตก แต่น่าจะมีโรงแรมในย่านเดียวที่นี่มีก็บุญแล้วนะสภาพไม่น่ามีโรงแรมด้วย ตอกซอกซอยอย่างนั้น ของจริงเลยเฮ้ยมันค้างปะเนี่ย เอ้า มันค้างอ่ะคุณผู้ชมถ้ามันค้างเงี้ยเท่ากับว่ามันหมดวันเลยนะเว้ยเท่ากับว่าที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันหายไปเลยนะเว้ยในวันนั้นอะ จริงๆทำไมผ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 มถึงสงสัยว่ามันค้างรู้ปะเพราะเมื่อวานผมเล่นนอกรอบมันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นในเป็นเป็นแบบนี้เลย แล้วมันก็ค้าง หมุนติ้วๆนานๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราดูกันสักพักนึง
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชมมันก็ผ่านมาพักใหญ่นะที่ผมนั่งรอนะอันนี้ผมตัดคลิปมาเลยนะผมตัดข้ามมาเลยนะมันก็ไม่มันก็ไม่เซฟให้ผมป่ะถ้าผมออกเข้าใหม่ปุ๊บก็เท่ากับว่าวันที่ผ่านมาที่เราเล่นแบบเมื่อกี้มันก็หายไปหมดเลยแล้วคุณผู้ชมคิดดูดิของที่ผมสั่งมา ที่เอามาวางวางวางเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้ตั้งขายเลยเว้ยเลยไม่เป็นไรก็ให้แม่งจบไปตรงๆแค่นี้แหละเกมแม่งกระโปกกระโหลกกะลามันแม่งบั๊กอย่างเงี้ยสองรอบแล้วผมเล่นนอกรอบก็บั๊กอย่างเงี้ย แล้วมันก็บั๊กในวันเดียวกันนั่นเว้ย ผมก็ต้องมาเล่นใหม่แต่ว่าแต่ว่าที่ผมเล่นนอกรอบใช่ไหมไอ ของผมไม่ได้ซื้อมาขายพวกอะไรผมไม่ได้ซื้อมาขายผมเลยไม่ค่อยเสียดายเท่านี้ไงผมเลยมานั่งเล่นใหม่ได้หรือก็คอมไม่ค่อยได้ซ่อมด้วยผมเอาแต่เดินเตะๆไปเตะๆมา สนุกสนุกเฉยๆนี่ก็มากะมาตั้งใจเล่นเอาคอนเทนต์รีบซ่อมคอมเผื่อได้หุงได้แฮกนู่นนี่นั่นแม่งก็เป็นซะอย่างเงี้ย เออ เป็นสองรอบเลยแล้วเป็นวันเดียวกันอะ ใน pattern เดียวกันเลยอะแม่งไม่ ปรับปรุงกันแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันเกมใหม่แล้วกันฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ครับไปเจอกันครับ บ๊ายบาย